คืนนั้นอากาศเย็นยะเยือกจับใจ ท้องฟ้ามืดสนิทไร้ดาว เราสามคนรวมตัวกันหน้าโรงพยาบาลร้างที่เล่าลือกันว่าเฮี้ยนที่สุดในเมือง ประตูเหล็กที่เคยปิดตายถูกง้างออก ส่งเสียงเอียดอาร์ตบาดแก้วหู กลิ่นยาเก่าผสมกลิ่นอับชื้นตีเข้าจมูกทันที พวกเราใช้ไฟฉายส่องนำทางผ่านโถงทางเดินมืดมิด มีเตียงคนไข้สนิมเกรอะตั้งเรียงรายเหมือนรอคอยใครบางคน ตั้มสัมผัสได้ถึงความเย็นผิดปกติที่ต้นคอ ส่วนนนท์เห็นเงาตะคุ่มคุ่มวูบไหวตรงสุดทางเดิน พอหันไปก็ไม่มีอะไร จู่ๆไฟฉายของผมก็ดับวูบลง พร้อมกับบางสิ่งที่กระซิบแผ่วเบาที่ดังใกล้หูเสียจนผมรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบ เมื่อผมเปิดไฟฉายได้อีกครั้ง ภาพที่เห็นทำเอาเลือดในกายเย็นเยือก ไม่ใช่ผีร้ายยืนจังงัง แต่เป็นภาพมือหลายสิบคู่ประทับอยู่เต็มกำแพงห้องผ่าตัด ซึ่งไม่ได้มีแค่คราบเลือดเก่าๆแต่มันกลับขยับได้ นิ้วมือเหล่านั้นบิดงอ พยายามยื่นออกมาจากผนังปูนฉาบอย่างช้าๆ ราวกับมีบางสิ่งถูกกักขังและกำลังจะหลุดออกมาจากผนังภายใน เราสามคนไม่คิดชีวิตวิ่งออกจากที่นั่น ภาพมือบิดเบี้ยวที่ดิ้นรนจะหลุดออกจากผนังยังคงติดตา ไม่ใช่แค่ความกลัว แต่เป็นความรู้สึกเหมือนเราได้เห็นบางสิ่งที่ข้ามพ้นขีดจำกัดของโลกนี้ไปแล้ว บางสิ่งที่ไม่ควรจะมีอยู่จริงในชีวิตเราเลย